นะคะน่าจะเดินทาง
ครับ
ขึ้นไปประชุมหรือว่า
ไป ก็รับฟัง สรุปจาก ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีผลสรุปที่ เป็นทางการนะก็เดี๋ยวรอทางตำรวจเป็นคน แถลงหรือให้ข่าวดีกว่านะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีมีการกำชับอะไรไหมพี่
ท่านก็เป็นห่วงได้ข่าวว่าท่าน มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของการชันสูตรเรื่องของการ เก็บพิสูจน์หลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเหตุมันเพิ่งเราเพิ่งพบเมื่อเย็นนี้เองมันมีขั้นตอนแล้วเราก็ต้องทำให้อย่างละเอียดนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่ถือว่า สะเทือนขวัญนะครับเราก็ต้องทำทุกอย่างให้ละเอียดต้องได้ข้อมูลที่มัน นิ่งก่อน นะครับ
กำชับในกระทรวงมหาดไทยว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ต้องกำชับครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ มันก็ถือว่า เป็นเรื่องที่นอกเหนือการควบคุมใดๆไม่ใช่เป็นการ ทะเลาะวิวาทหรือไม่ได้เป็นการ ฆาตกรรม ด้วยสาเหตุ ที่มันมีความขัดแย้งอะไรนะครับแล้วก็ส่วน
เหตุการณ์ในครั้งนี้
ถ้าพูดกันสรุปสั้นๆณ วินาทีนี้ดูที่ดูอยู่ก็คือเหมือนกับเป็นการทำร้ายตัวเอง นะครับเป็น suicidal อะไรทำนองนี้แต่ว่า ก่อนที่จะไปพูดอะไรก็ ให้ตำรวจเขา ใช้ ขั้นตอนการพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็แถลงดีกว่ายังไงก็ต้องแถลงข่าวใหญ่แบบนี้นะครับ
การนี้จะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียไหมคะท่าน
เรื่องนี้ประเทศไทยไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ ผู้เสียชีวิตก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ถูกคนไทยทำร้าย ไม่ได้ถูก ทำร้ายอยู่ ข้างถนนหรือว่าอะไร เราต้องแยกแยะและอย่าไปด่วนสรุปแบบนั้น ประเทศเรากำลังมาดีๆนักท่องเที่ยวกำลังมา เข้ามาในประเทศสร้างรายได้ให้กับเรามหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปด่วนสรุป ก็ ผู้เสียชีวิตก็เป็นคนแวดวงเดียวกันมาด้วยกัน นะครับอยู่ในห้องเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็ ดูแล้ว เบื้องต้นก็ไม่มีใครเข้าไปลอบทำร้ายไม่มีการใช้อาวุธอะไรใดๆเพราะฉะนั้นก็ ต้องถือว่า เขาคงมี mission อะไรของเขาบางอย่างซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์
ท่านมีอะไรผิดปกติไหมครับเพราะว่านักท่องเที่ยวบางรายเนี่ยได้เข้ามาในประเทศไทยถึง10กว่าครั้งเนี่ยครับมีอะไรที่มันนอกเหนือจากนักท่องเที่ยวไหม
เดี๋ยวตรงนี้ต้องรอก็อย่างที่เรียนนะครับตอนนี้เราทราบแล้วว่า กลุ่มนี้มีการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยหลายครั้ง นะครับแล้วก็ ล่าสุดก็มีการเช็คอินเข้ามานะครับเขาก็ เวลาตอนเช็คอินเข้ามาก็เป็นปกติทุกอย่างมีการลงทะเบียน register อะไรทุกอย่าง แล้วเราก็ต้อง ตอนนี้ก็ต้องดูสถานที่เกิดเหตุแล้วทาง พิสูจน์หลักฐานเขาก็จะ ค่อยๆดู ให้อย่างละเอียดนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ เมื่อร่างของพวกเขาถูกส่งไป ชันสูตรแล้วที่น่าจะเป็นนิติเวชใช่ไหม เราก็จะเริ่มมันก็จะเริ่มมี ความจริงหลายๆอย่างปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปอยากจะให้ผู้สื่อข่าวกลับบ้านก่อนตอนนี้ เพราะจะได้ ลำเลียงอะไรทุกอย่างไม่ให้มันเป็นที่ ระทึกไม่ให้เป็นที่ตื่นตระหนกของคนอื่นไม่เป็นที่ตื่นตระหนกของแขกของ คนที่ คอยฟังข่าวอยู่ดีกว่าแล้วพรุ่งนี้เนี่ยพอเขา ทำการผ่าชันสูตรแล้วในทางหน้างานก็คงจะได้ ร่องรอย ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยแล้ว ยังไงตำรวจก็ต้องแถลงนะครับ
ท่านก็ยืนยันว่าไม่น่าจะมีอะไรต่อส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
มันไม่มีอะครับ
เมื่อสักครู่ได้คุยกับท่านทูตไหมคะแล้วก็คุยว่าอะไรบ้างในเรื่องอะไรบ้าง
ท่านทูตไม่ได้มามีเจ้าหน้าที่ สถานทูตมาซึ่งเขาก็ต้องมาเพราะว่า มีผู้เสียชีวิต ถือสัญชาติของประเทศเขา
อันนี้ทางญาติของผู้เสียชีวิตได้รับทราบข่าวหรือยัง
อันนี้ผมยังไม่ทราบขนาดนั้นผมก็ มาดูในเรื่องของ หลังจากรับทราบนะครับเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็อยู่ในพื้นที่พอดีอยู่ในละแวกนี้ก็ ชวนท่านอธิบดีกรมการปกครองมาแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ รายงานสถานการณ์อย่างคร่าวๆให้ทราบแล้วก็มาดูว่าเนี่ยมาดูที่ว่า มันมีอะไรที่มันจะกระทบ เรื่องการท่องเที่ยวไหมหรือมีอะไรที่คนของเราไป ไปมันเป็นกระบวนการ ก่อการร้ายอะไรหรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่ในเบื้องต้นมันไม่ใช่ก็ถือว่ามันยังไม่มีอะไรที่คนปกติทั่วไปนักท่องเที่ยวทั่วไปหรือแม้กระทั่ง พี่น้องประชาชนของเราเองจะต้องไปตื่นตระหนกอะไรนะครับ เหตุการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมทุกอย่าง แล้วก็เราก็รอ การ ชันสูตรพลิกศพ นะในวันน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วล่ะนะครับซึ่ง เท่าที่ดูเนี่ย เราก็คงจะต้องพบอะไรจากการชันสูตรนะครับ ส่วนจะพบอะไรเดี๋ยวเรารอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้แถลง
ขอภาษาอังกฤษสั้นๆ Are you concerned that this could actually potentially affect the country tourism image?
I don't think this has any results from act of terrorists or any kind of organized crime. This is something, it's very rare, but it doesn't involve local people or it doesn't involve any act of violence.
What can Thai government do to ensure the causes of the death and the people who are involved that?
All I can ensure is Thailand is still a safe place, and we gladly welcome all our friends from overseas to spend nice holidays in our country.